สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง News High ช่องที่จะนำเอาเนื้อหาสาระดีๆ มาเล่าให้ทุกท่านฟังแบบย่อยง่าย ใครที่ขี้เกียจอ่านเนื้อหาข่าวยาวๆ ตัวอักษรเยอะๆ ก็สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเราเอาไว้ได้ เพื่อติดตามชมคอนเทนต์ดีๆในอนาคตที่เราจะหามาเล่าให้ทุกท่านฟัง ในวันนี้คอนเทนต์ที่เราจะนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับผู้ชายคนหนึ่งที่พลิกชีวิตตัวเอง จากการลงทุนในหุ้น TESLA ชื่อของเขาคือ Brandon smith ก่อนอื่นขอเกริ่นถึง TESLA ในวันนี้ TESLA น่าจะเป็นบริษัทรถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดบนโลกใบนี้แล้ว ซึ่งมูลค่าบริษัทมากกว่า 23 ล้านล้านบาทไปแล้วนะ ณ วันที่ 12 มกราคมนี้นะครับ และการปรับตัวเพิ่มขึ้นของมูลค่าบริษัท TESLA ในช่วงที่ผ่านมานอกจากส่งผลให้อีลอน มัสก์กลายเป็นคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกแซงหน้าแชมป์เก่าอย่างเจฟ เบซอสของ Amazon แล้ว ก็ยังทำให้นักลงทุนที่ลงทุนใน TESLA หลายๆ คนร่ำรวยมากขึ้นตามไปด้วย ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเคสเคสหนึ่งของนักลงทุนที่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากในตอนแรกนะครับ แล้วก็ลงทุนกับ TESLA ใช้ระยะเวลา 3 ปี จนณตอนนี้เขาได้กลายเป็นเศรษฐีคนหนึ่ง ชื่อของเขาคือ Brandon smith Brandon smith เป็นชายอเมริกันที่อาศัยอยู่ในเมืองมิลวอกกี้ รัฐวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยเขามีอาชีพเป็นวิดีโอโปรดิวเซอร์ที่มีหน้าที่หลักคือดูแลการจัดการทุกกระบวนการในการผลิตวิดีโอ และจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเริ่มสนใจใน TESLA ก็คือการที่เขาได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งบนช่อง YouTube ช่องที่ชื่อว่า Hyperchange ใครที่อยากจะลองไปดูก็ลองไปค้นหาดูได้นะครับ ซึ่งในวิดีโอนั้นมีการอธิบายถึงข้อมูลเกี่ยวกับบริษัท TESLA ตั้งแต่การผลิตรถ การส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้า การพัฒนาของบริษัทในหลาย ๆ ด้านในช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ต้น วิดีโอนั้นเองถือเป็นก้าวแรกที่ทำให้คุณ Brandon smith เกิดความสนใจแล้วก็อยากจะลองลงทุนลองทำความรู้จักกับบริษัท TESLA ให้มากขึ้น เขาเริ่มมองหากลุ่มคนที่มีความสนใจในบริษัท TESLA ด้วยกันเพื่อมาแลกเปลี่ยนข้อมูลพูดคุยเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าถึงอนาคตของ TESLA และรถยนต์ไฟฟ้าว่ามันจะมีโอกาสมากน้อยเพียงใดที่มันจะเติบโต หลังจากที่เขาได้นั่งพูดคุยกับคนเหล่านั้น ยิ่งทำให้เขามั่นใจครับว่า TESLA จะเป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตมากมายแน่ๆในอนาคต ในปี 2017 เขาก็เลยตัดสินใจเลยว่าเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นครั้งแรก และหุ้นที่เขาลงก็แน่นอนครับ เป้าหมายหลักของเขาก็คือ TESLA แล้วก็เริ่มแรกเขานำเงินที่เก็บสะสมจากการทำงานจำนวน 300,000 บาทมาซื้อหุ้น TESLA หลังจากนั้นต่อมาเขาก็ทำงานตามปกติครับ แล้วก็นำเงินส่วนหนึ่งที่แบ่งไว้เพื่อการลงทุนมาลงทุนในหุ้น TESLA อยู่ทุกๆเดือน ทำแบบนี้มาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่หุ้น TESLA เองก็ค่อยๆ ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน เราลองมาดูข้อมูลธุรกิจของ TESLA กันคร่าวๆนะครับ ปัจจุบันนี้ TESLA คือผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงยังมีรายได้อื่น เช่นการขายแบตเตอรี่ แผงโซลาร์เซลล์และอื่นๆ โดยสัดส่วนรายได้หลักของ TESLA ในปี 2019 จะแบ่งด้วยกันดังนี้ รายได้จากการจำหน่ายรถยนต์พลังงานไฟฟ้า 81% รายได้อื่นๆ ที่ได้กล่าวมาตามข้างต้น 19% และในปัจจุบัน TESLA มีส่วนแบ่งตลาดรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ทั่วโลกที่ 6.2% ซึ่งนั่นถือเป็นอันดับหนึ่งของวงการตลาดรถยนต์ไฟฟ้าของโลกนี้เลย ผลประกอบการใน TESLA ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาก็คือ 2017 ถึง 2019 จะเห็นได้ว่า 2017 มีรายได้หรือรายรับเนี่ย 353,000 ล้านบาท ขาดทุนไป 58,800 ล้าน หรือเกือบ 60,000 ล้าน แต่ในปี 2018 รายได้มากขึ้นเกือบเท่าตัวที่ 644,000 ล้าน ขาดทุนลดลงอย่างเห็นได้ชัดคือ 29,200 ล้านบาท ก็คือขาดทุนเนี่ยต่ำกว่าปีแรกเท่าตัวเลย แล้วก็เติบโตมากกว่าปีแรกเท่าตัว ในปี 2019 รายได้ 737,000 ล้านบาท ขาดทุนที่ 25,800 ล้านบาท แต่ที่น่าสนใจคือตั้งแต่ไตรมาสที่ 3 ของปี 2019 เป็นต้นมา TESLA รายงานผลกำไรที่เป็นบวกติดต่อกันมาแล้วถึง 5 ไตรมาส ซึ่งก็จะทำให้ในปี 2020 TESLA มีกำไรสุทธิทั้งปีเป็นปีแรก ก็คือในปี 2020 นี้จะเป็นปีแรกที่ TESLA ได้กำไรเลยครับ ก็คือเพิ่งผ่านมาไม่ถึงปีด้วยซ้ำไป นอกจากนั้นในช่วง 3 ปีที่ผ่านมายอดส่งมอบรถยนต์ไฟฟ้าของ TESLA ก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ตั้งแต่ปี 2018 ยอดส่งมอบรถที่ 245,240 คัน มาถึง 2019 ก็ 370,000 ประมาณ 370,000 คัน ปี 2020 ส่งมอบรถเกือบ 500,000 คัน ซึ่ง 2018 กับ 2020 เนี่ยต่างกัน 2 ปี แต่มีการส่งมอบรถยนต์มากกว่าเดิมถึงเกือบเท่าตัว เกินเท่าตัวด้วยไม่ใช่เกือบเท่าตัว เกือบ 500,000 คัน เมื่อตลาดมองเห็นถึงศักยภาพการเจริญเติบโตของ TESLA บวกกับกระแสการเปลี่ยนผ่านของรถยนต์ใช้น้ำมันเข้าสู่ยุคของการที่จะใช้ EV เพื่อรักษาโลก รักษาธรรมชาติ คนทั่วโลกก็เลยได้รับความนิยมนะครับทำให้ในตอนนี้มูลค่าบริษัทของ TESLA พุ่งทะยานสู่ 23 ล้านล้านบาท ซึ่งเป็นการซื้อขายกันที่ PE สูงกว่า 1,600 เท่า ซึ่งก็มาก ถือว่ามากเลยทีเดียวครับ 1,600 เท่า กลับมาที่เรื่องของคุณ Brandon smith เขาเป็นคนเปิดเผยใน Bloomberg ว่าเงินที่เขาแบ่งไปลงทุนใน TESLA ตั้งแต่ปี 2017 รวมแล้วนะคร่าวๆประมาณ 90,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็คือ 2.7 ล้านบาท ก็คือ 3 ปีนี้เงินที่เขาใช้ลงทุน 2.7 ล้านบาท และไม่เคยขายหุ้นที่เขาซื้อออกไปเลยแม้แต่หุ้นเดียว จนมาถึงวันนี้มูลค่าของ TESLA ที่เขาถืออยู่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นสูงกว่า 30 ล้านบาทไปแล้ว และทำให้เขาได้รับฉายาว่า Tesla แนหรือก็คือคำที่ใช้เรียกนักลงทุนที่ร่ำรวยจากการลงทุนในหุ้น TESLA นั่นเอง และนี่ก็คือเรื่องราวของคุณ Brandon smith เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา และก็กลายเป็นเศรษฐีจากการถือหุ้น TESLA ซึ่งเขาเองก็บอกไว้ครับในการสัมภาษณ์ว่าไม่เคยคิดฝันเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นกับตัวเขา ในคลิปนี้นะครับ ข้อคิดหนึ่งที่น่าจะได้กันก็คือคุณ Brandon smith เนี่ยเขาก็เป็นคนทำงานปกตินะครับ เงิน 2.7 ล้านในของคนไทยก็อาจจะดูเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็ไม่ต้อง 2.7 ล้านก็ได้ครับสำหรับในคนที่จะเริ่มลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้น ใครที่อยากจะเริ่มลงทุนก็ให้เอาแบบอย่างคือการที่เขาก็มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วก็ลงทุนในหุ้นที่ศึกษามาแล้วเป็นอย่างดีนะครับ ดูจากการที่เขาไปพูดคุยไปค้นหาอย่างจริงจังเกี่ยวกับ TESLA ว่าบริษัทนี้คืออะไรหาผู้คนที่รู้จริงๆ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับเขา จนทำให้มั่นใจว่า TESLA เนี่ยแหละคือหุ้นที่จะโตขึ้นในอนาคตเขาก็เลยเอาเงินนี้ไปฝากไว้ที่บริษัทนี้แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันจะโตขึ้น หลังจากนั้นเขาก็ติดตามผลอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทำงานตามปกติ แล้วก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนเพิ่มตลอดเขาไม่ได้ลงทุนครั้งเดียว2ล้าน7นะครับ แต่เขาลงทุนก้อนแรกที่ 300,000 แล้วก็ลงทุนเพิ่มเรื่อยๆในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ